การผลไม้ของประเทศเราครับในภาวะที่เราเป็นประเทศผู้ผลิตผลไม้เมืองร้อนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่นะครับสำหรับเรื่องพื้นที่เนี่ยคงเป็นความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการเกษตรและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่เราจะจัดการบริหารพื้นที่การผลิตนะครับสินค้าชนิดต่างๆไม่ว่า คุณภาพ นะครับส่งผลไปถึงปริมาณนะครับ อันนั้นก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องพื้นที่ ยังรองรับการผลิตที่เพิ่มพื้นที่ขึ้นได้อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพื้นที่สัมพันธ์กับปริมาณรวมเนี่ยจึงดูไปถึงเรื่องของการบริหารปริมาณผลผลิตให้เหมาะสมกับความต้องการนะครับซึ่งมันจะส่งผลการเกษตรนะครับที่สามที่ที่ ระยองนี่เราก็มีทั้งหมดหกเขตนะครับก็เดี๋ยวทุกท่านคงอาจจะได้ให้รายละเอียดต่อไปครับ
เรียนท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านเกษตรจังหวัดที่นั่งอยู่บนเวทีนี้แล้วก็ที่อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้ากลุ่มนะคะหัวหน้าฝ่ายท่านเกษตรอำเภอพี่น้อง
โอเค ช่วยหน่อย
อันนี้ห่อถุงไว้คุณภาพ
คุณภาพคุณภาพครับขวด
หน้ากระจกกระจกหน้ารถหน้ารถออกไหม
มีกุญแจเบนซ์ด้วย
อ้าวแถมลูกอีก คุ้ย
กระดิ่งขึ้นเพราะเราต้องกระชากกระสอบขึ้น
ซ้อน กุญแจเบนซ์กุญแจเบนซ์ไปซ้อมที่บ้าน อาแต้ม เอาไปอมมึงเหรียญ
พี่อ้อย
เฮ้ยอย่าลืมปิดหน้า
มันไม่เปี้ยต้องสูงใช่ไหมมันถึงจะเปี้ย
อีตรงเชื่อมเหล็กผมทำไม่ได้มันเสียตาผมไม่มีเชื่อม ทำให้ไหมล่ะ
ปิดอยู่ตรงกลาง
เอาแต่เกษตรกรอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
เริ่มไปสองขอบเองเนาะ พี่ได้ทำขอบเองเหรอจ้ะ
ไม่ไหวแล้ว นั่งก็โอยลุกก็โอยแล้วเนี่ยไปช่วยยังไง
ขายยังวะ
ครับ
ดินก็ต้องผู้ผีหลายลูกก็หลายลูกก็พอนี่ก็ลุงก็ซื้อมาตั้งยี่สิบ
ปตทใช่ไหม
ไปทิ้งในไร่
แล้วเราเราได้ราคาเท่าไหร่
มีวัวมีควายไหมเราเลี้ยง
ลูกค้าเราคือใคร
ไม่มีค่ะ แต่
คุณลองพูด
ถกออกไปวานนี้กองอยู่
ได้ไหม
เรามีการวางแผนแล้วว่าวันนี้ต้องตัดของใครเท่านี้เท่านี้เราจะได้รู้ก่อนล่วงหน้าไหมว่าเออวันนู้นอะ เราจะขายห้าสิบโลวันนี้เราก็มีวางแผนแล้ว รอบนี้ค่อยปลูกเขาดูกี่วัน รอบนี้คนนี้ฟังตุ้งเขาทำอะไรกินอร่อยสุดคะปลูกแต่ผักคะน้าทั้งล็อกไม่ได้แกงส้มค่ะก็รับไม่ทัน
เอาเก็บเลย
ทุเรียนต้องพูดผิวมันไม่ต้อง เวลาเลือกสาวๆต้องเอาผิวขาวผ่องเลย ไฟฟ้าไม่มี ไปไปฟ้าละ
อันนู้นน่ะยังสุดยอด กินกินแบบนู้น
นี่ไปเก็บมา
แต่เนี่ยสารเคมีทั้งนั้นแหละ
เยอะแล้วไอ้หาเดี๋ยวหากูหิวแสง เยอะแล้ว